สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอุสลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูจะพาทุกคนนะคะไปดูการทำถนนของประเทศไทยทุกคนค่ะ เป็นการทำถนนโดยใช้เครื่องจักรแค่เครื่องเดียว จบนะคะทุกคนเป็นการทำถนนแบบรวดเดียวจบนะคะทุกคนไม่ต้องจำเป็นต้องใช้แรงงานคนเยอะนะคะ ใช้แค่เครื่องจักรเครื่องเดียวก็สามารถทำถนนได้นะคะหรือซึ่งใช้เวลาในการทำ น้อยแต่ว่าได้ ได้แบบ เสร็จเร็วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนปกติแบบที่เราเห็นใช่ปะถ้าเราใช้แบบคนทำนะคะก็จะใช้เวลานานแล้วก็ อะไรอะคุณภาพหรือว่าอะไรอะ ถ้ามันถ้าเป็นแบบ คนทำอะทุกคนถ้าทำไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยคุณภาพหรือถนนมันก็จะไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน และเครื่องจักรตัวนี้นะคะเป็นเครื่องจักรที่แบบสามารถทำได้แบบรวดเดียวจบทุกคนทำแบบ คือไปรวดเดียวนี่คือแบบเสร็จเลยถนนคือเสร็จเป็นแถวไปเลยนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนประเทศไทยนะคะเน้นความการเสร็จเร็วนะคะซึ่งไม่ใช่แค่แบบเออเสร็จเร็วแล้วไม่มีคุณภาพทั้งเสร็จเร็วคุณมีคุณภาพนะคะได้ตามมาตรฐานแน่นอนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นเครื่องจักรตัวนี้นะคะ โอ้ นี่นะคะทุกคนเขาก็เริ่มทำกันแล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมไปยังชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube กันนะครับ คลิปนี้เราพามาดูงาน ก่อสร้างถนนครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ตอนนี้รถมาส่งคอนกรีตแล้วนะครับ
นี่ทุกคน
หลังจากที่รถได้เทปูนลงในกระบะนะครับก็จะใช้รถขุดล้อยางครับในการ ตัก ปูนมาเทหน้ารถปูนะครับ
อ๋อ
รถปูคอนกรีตครับใหม่แกะกล่องมาเลยครับคันนี้ครับแกะกล่องมาโรงงานนี้เป็นงานแรกนะครับ
นี่ทุกคน
งานปูคอนกรีตครับสายนี้จะก่อสร้างถนนคอนกรีตสี่เลนนะครับ ระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ สาย กปิตัมต้าศาลา ก่อสร้างโดยหจกซีซีจักรกลและก่อสร้างครับ ถนนคอนกรีตที่ก่อสร้างนี้ก็จะเรียกว่าถนนคอนกรีตแบบ เจ พี ซี พี นะครับ นี่รถ
แต่ทางที่เขากำลังทำเนี่ยทุกคน
ทำงานแล้วนะครับ
มันก็แบบเรียบอยู่แล้วนะ
จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับเผื่อหลายคนสงสัยนะครับ
หรือเขาแบบทำชั้นหนึ่งแล้ว
ว่าทำไมถนน
แล้วก็มาทำถนนคอนกรีตอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่านะ
คอนกรีต ตรงนี้ถึงไม่มีเหล็ก ตะแกรงหรือว่าเหล็กกันร้าวนะครับ เขาจะเรียกว่าถนนคอนกรีต แบบ เจ พี ซี พี นะครับก็คือถนนคอนกรีตแบบไม่เสริมเหล็กกันร้าวครับหรือว่าเหล็กตะแกรงครับ แต่จะใช้เหล็กเดือยแทนนะครับเหล็กเดือย เหล็กเดือยที่จะใส่ทุกๆสี่ถึงหกเมตรนะครับ เพื่อบังคับตัดจอยให้ให้รอยแตกแตกตรงนี้ครับ เวลาปูนหดหดขยายตัวหดตัวก็จะอยู่ใน แบบที่กำหนดนะครับ จากนั้นก็จะใช้เหล็กูเหล็กยึดนะครับเหล็กยึดที่จะอยู่ด้านข้าง
ด
Tired from slow, unstable proxies at a high price? What if you can have one second response time proxies?
คุณภาพความทนนี่ แบบ เจ พี ซี พีจะทนกว่านะครับอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า
สุดยอดมาก
คอนกรีตที่ใช้จะเป็นคอนกรีตกำลังอัดสูงนะครับ
ทุกคนเห็นปะ คือแทบจะไม่ได้ใช้แรงงานคนเลยอะ
ปูคอนกรีตแบบนี้จะ
พวกคนก็คือแบบ
ประหยัด แรงงานคนไปได้เยอะนะครับแล้วก็ทำงานรวดเร็วกว่าครับ
เอ่อพยมีมีแต่แบบบังคับเครื่องจักรแล้วก็แบบ
ถ้าปูกับคนนี้คนเอาไม่ไหวครับเพราะว่าปูนเหนียวมากครับ
ดูว่า อะไรมัน อะไรเป็นยังไงนะคะ ถ้าแบบ ปูนมันแบบ อันเนี้ยทุกคนล้นออกมาข้างนอกเขาก็จะ ตักแล้วก็ใส่ไปข้างในหรือแบบดูความเป็นผุ อ่า ผิดปกตินะคะของเครื่องจักร
รถโอนี้ก็ขับโดย ชาลีนะครับ รถจะเดินได้ไม่ได้นี่ก็อยู่ที่สลิงเส้นนี้นะครับสลิงซ้ายครับ
อืม ทุกคนเขาจะมี เอ่อ เมื่อกี้ที่เราเห็นก็จะมีเป็นแบบ
คอนกรีตนี้จะให้รถ ขุดรอยยางครับเป็นทำหน้าที่ในการวางคอนกรีตด้านหน้า
สายอะไร เป็นการนำ
วางให้ตรงหน้า
คือให้ถนนทำไปแบบตรงอะไรอย่างนี้ปะ
จากนั้นก็มีสกรูครับ สกรูทำหน้าที่ในการกระจายคอนกรีตให้ทั่วครับ
นี
หลัง่จากด้านในก็จะมีตัวสั่งนะครับโดยใช้ไฟฟ้าสั่งปูนครับ
อืม ตัวที่หมุนๆนี่ก็เหมือนแบบ เป็นการแบบหมุนตักเอาอ่า อันนี้ทุกคน คอนกรีตนะคะ เข้าไปข้างในตัวเครื่องนะ อืม อืมทุกคน อืมนี่ทุกคนเครื่องตัวนี้เป็นการแบบเสียบอ่าเหล็กเข้าไปด้วยนะคะทุกคน สุดยอดมาก คนเครื่องแบบใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีแบบขนาดแบบซับซ้อนอะไรแบบนี้ทุกคนเขาแบบ คือเอามาได้ไงก่อนนะ ทุกคนงงมากแบบเข้ามาได้ไงคือถ้าจะประกอบก็คือแบบ คงจะแบบ หลายขั้นตอนน่าดูนะคะทุกคนเพราะว่าตัวเครื่องที่เป็นเครื่องทำถนนนะทุกคนมันเป็นแบบใหญ่มากๆเห็นปะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เนี่ยทุกคน
เดินเครื่องนะครับ เข้าแบบรอนะครับจากปูสิ้นสุดตรงนี้ครับ
นี่ทุกคนมาดูข้างหลังนะคะที่ เขาทำ
ดูด้านหลังกันครับ
เสร็จไปก่อน นี่ทุกคนก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะ ก็จะมีคนฉีดพ่นน้ำนะคะเพื่อทำให้ มันเอ่อตัวเครื่องทุกคนแบบรีดนะคะมันก็จะทำให้เรียบมากยิ่งขึ้นนะคะ เจ๋งอะดูดิ
คอนกรีตที่ปูครับปู ความหนายี่สิบแปดเซนนะครับ กว้างนี่น่าจะสามเมตรห้าครับ
สุดยอดมากอะทุกคน โห
มาดูไม้ก่อน
ดูดิ กรรมกรก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดนะคะ ตรงไหนที่เครื่องจักรทำแบบ มันต้องแบบได้เก็บแบบรายละเอียด
จะมีคนงานคอยแต่งคอนกรีตนะครับด้านหลังครับแต่งกล่องครับ
ไปนะคะทุกคน
วันหนึ่งในปูระยะทางนี้ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรขึ้นนะบางวันก็สองร้อยครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของรถปูนด้วยครับ
อืม
เข้าแบบครับ เหล็กจะใส่เหล็ก ทีทีนะครับเหล็กยึด
อืม สุดยอดมากอะทุกคน เขาทำได้ไงอะทุกคนเขาทำได้ไงเอาจริง เครื่องจักรนี้คือแบบมีแบบระบบแบบซับซ้อนมากๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอ่าประเทศไทยผลิตเองหรือว่านำเข้าจากต่างประเทศนะคะสำหรับใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตอนนี้ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวสกรูนะครับทำหน้าที่โปรยปูนนะครับแล้วก็กระจายปูนให้ผ่านไปด้านหลังครับ
อืม
จากนั้นจะมีมอเตอร์สั่งนะครับสั่งปูนครับ จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ราคานี่สามสิบล้านนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็จะล้างนะครับเพราะปูนเหนียวมากครับ
โอ้
ล้างเป็นสองสามชั่วโมงครับล้างปูนครับกว่าจะออกหมด
นี่ทุกคนก็
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เตรียมเดินรถออกครับ แล้วก็ล้างรถครับแล้วก็ย้ายมา ฝั่งนี้ต่อครับแต่เริ่มจากตรงหัวงานนะครับ
นี่ทุกคน เห็นปะนี่ ก็จะมีกรรมกรนะคะหรือว่าผู้ทำก่อสร้างนะทุกคน ทำการเก็บรายละเอียดนี่โอ้โห เรียบมาก โอ้ สุดยอดทุกคน นี่เห็นปะไม่ใช่แค่ทำแบบ ครั้งเดียวจบก็คือก็จะมีแบบ มีเอ่อหลายๆคนนะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปทีละเล็กละน้อยนะคะทุกคน สุดยอดมาก เฮ้ยทุกคนนี่หลังจากที่ปูแล้วเขาก็จะมีการเข้าแบบนะคะเอา
มาดูงานปูด้านหลังที่ปูเสร็จแล้วนะครับ
เหมือนกับเป็นเอ่อเหล็กปั้นหรือว่าไม้ ข้างทางอันนี้ทุกคน สุดยอดมาก
งานเรียบสวยมากครับ
อืม เรียบกว่าหน้าของอูอีก <laughs> หยอกหยอก นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ตรงที่เขาทำเสร็จแล้ว แล้วมันก็แห้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน สุดยอดมาก นี่ โอ้วันหนึ่งนี่คือได้แบบ หลายเมตรนะ เพราะว่าเครื่องจักรมันแบบไปเร็วอะทุกคน โอ้ นี่ทุกคนตัวเครื่องจักร
ยนต์เดินแล้วนะครับ โอ้คอนกรีตเสร็จทุกครั้งก็ต้องล้างทุกครั้งนะครับ
อ๋อทุกคนเขาเคลื่อนย้ายเป็นแบบนี้
นี่ล้างรถ
อืมค่อยๆเคลื่อนย้ายนะคะ
นะครับ มาดูปั๊มน้ำนะครับ
โอ้
ราคาเป็นแสนเลยนะครับราคาปั๊มน้ำ
นี่เขาก็จะทำการล้างนะคะ เพราะถ้าไม่ล้างเนาะปูนที่แบบมันติดอยู่มันก็จะแข็งตัว มันก็อาจจะทำให้เครื่องจักรแบบ
ล้างรถโดย ต้องเด็กตาบีครับ
พังได้นะคะทุกคน
ใช้เวลาล้างนี่หลายชั่วโมงนะครับ
ค่ะทุกคนคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำถนนคอนกรีตนะคะของประเทศไทยโอ้เขาทำถนนกันแบบนี้นี่เองอะทุกคน โอ้แบบสุดยอดมากคือทำรวดเดียวคือจบนะคะไม่ต้องแบบ มีแบบเอ่อเอ่ออะไรอะทุกคน คือคือการทำอะถนนคอนกรีตอะทุกคนถ้าเราใช้แบบ เอ่อแค่แรงงานคนนะคะ มันก็จะ คือคือจากที่โอเห็นใช่ไหมมันก็จะมีรถขนปูนแล้วก็มาเทฉายแล้วก็จะมี แรงงานคนนะทุกคนในการทำให้มันเรียบอะไรเงี้ยทุกคนมันก็จะใช้เวลานานกว่า แต่วันนี้คือแบบ โอ้โหแบบรวดเดียวจบนะคะ คือก็อ่าแล้วก็แบบประหยัดแรงงาน ของกรรมกรด้วยนะคะ กรรมกรก็ทำงานแค่แบบเเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งมันเป็นเครื่องจักรที่แบบสุดยอดมากอลังการมากทุกคน สุดยอดจริงๆอะทุกคนคือคือไม่รู้ว่าประเทศไทยซื้อมาแบบจากประเทศไหน หรือว่าแบบผลิตเองนี่ก็ขอทุกคนนะคะ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะอูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย